จริงๆแล้วธุรกิจพูลวิลล่านะมันต้องที่ว่าเราชอบหรือเปล่าก่อน ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก เพราะทุกอย่างการทำธุรกิจพูลวิลล่ามันต้องใส่ใจก่อนนะ อสังหาใครทำก็ได้ คนมีตังค์ทำก็ได้ แต่การขายบ้านพูลวิลล่าไม่ใช่ขายใครก็ได้ ถูกไหม มันต้องขาย จากความที่เราขายความเชื่อมั่นเขาหนึ่งนะความเชื่อมั่นสองความเชื่อถือว่าเขาซื้อบ้านเราไปแล้วเนี่ยเขาสามารถปล่อยเช่าได้หรือเปล่า แล้วซื้อไปแล้วมีกำไรไหม เพราะการซื้อบ้านพูลวิลล่าไม่ได้ซื้อบ้านอยู่อาศัย เขาซื้อเพื่อการลงทุน ต้นทุนทุกคนไม่เท่ากันพี่เข้าใจแต่การทำอสังหาถ้าไม่มีต้นทุนเลยเป็นพี่นะสำหรับพี่นะหนึ่งถ้าเราจะทำจริงๆพี่ก็เริ่มต้นจากกู้แบงค์นะเอาจริงๆทุกคนมีต้นทุนก็ต้องกู้แบงก์ก่อนแต่เราต้องเขียนแผนการตลาดแผนโปรเจกต์ให้แบงก์ดูก่อนว่าเราจะทำอะไรแล้ววงเงินที่แบงก์ตั้งให้เราอ่ะมันพอไหมสำหรับที่เราจะทำบ้านพูลวิลล่าส่วนถ้าเราเปิดไปสักพักสักโครงการแรกก่อนสักประมาณ1ไร่1ไร่ก็แบ่งได้ประมาณ4ล็อกประมาณ4ล็อกเราเริ่มทำสัก4ล็อกก่อนถ้าเราทำได้แล้วมันตอบโจทย์หรือมีผู้ใหญ่บางคนสนใจเนี่ยแล้วก็ให้เข้ามาร่วมทุนได้ที่เราการขยายโครงการต่อไปคนที่2เนี่ยเริ่มแต่9หลัง20หลัง30หลัง40หลังเป็น100หลังเนี่ย มันอยู่ขึ้นอยู่กับการร่วมทุนและไม่มีใครสามารถทำโครงการใหญ่ๆคนเดียวได้หรอกเชื่อพี่